บ้านเราสะอาดแต่ก็รก ครูเคยเจอเคสแบบนี้ค่ะ เป็นเคสของลูกศิษย์ครูเองนะคะ ที่เขาไปช่วยจัดระเบียบบ้านค่ะ บ้านหลังใหญ่โตมาก แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนที่สะอาด ก่อนจะเข้าบ้าน ก่อนจะให้ไปจัดระเบียบข้าวของให้กับเขาเนี่ย ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ สเปรย์แอลกอฮอล์ เขาจะไม่ให้เรานำอุปกรณ์จากข้างนอกเนี่ยเข้าไปปนเปื้อนในบ้านเขาเลย คือตัวเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆ แต่หลังจากที่เข้าไปในบ้านแล้วรกมากๆ ข้าวของเยอะเต็มบ้านไปหมดเลย และเป็นข้าวของแบรนด์เนมมีของเยอะมาก แต่ไม่ได้ถูกจัดเก็บให้เป็นระบบ หลังจากที่จัดบ้านไปสักพักนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ให้เราคอยเปลี่ยนถุงมือตลอด เปลี่ยนแมสตลอด ให้เราคอยฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ตลอด ความสะอาดก็เป็นเรื่องนึงที่เราอยากจะรักษาความสะอาดภายในบ้าน แต่คุณต้องรู้ไว้ว่าข้าวของรกๆไม่ถูกจัดเก็บให้เป็นระบบระเบียบ และมีปริมาณที่เยอะจนเหมือนว่ากองทับถมกันและไม่ได้ใส่ใจดูแล ข้าวของเหล่านั้นนั่นแหละที่จะนำพาฝุ่นเชื้อโรคและสิ่งสกปรกเข้ามาในบ้านคุณ มันเป็นไปไม่ได้ที่บ้านเราจะสะอาดแค่เพราะว่าตัวเราสะอาด แต่บ้านประกอบด้วยโครงสร้างบ้าน ข้าวของเฟอร์นิเจอร์ และผู้อยู่อาศัย สิ่งที่จะนำพาฝุ่นก็คือข้าวของต่างๆ จุกจิกจุกจิก มันมีสิ่งสกปรกที่มันซุกซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็น ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่รักความสะอาดมากเกินไป โดยที่ไม่ได้มองความเป็นจริงเลยว่าบ้านรกของเยอะ มันอาจจะคล้ายๆกับเคสลูกศิษย์ของครูที่ไปเจอบ้านหลังนั้นนะคะ ครูก็เชื่อว่าบางทีเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขามีลักษณะอาการที่คล้ายๆกับคนที่ย้ำคิดย้ำทำ บ้านรกกำลังสะท้อนความคิดของเราอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ เราก็ลองไปพิจารณาดูว่าตอนนี้เรากำลังมีความทุกข์ใจวิตกกังวลอะไรที่มันเยอะผิดปกติหรือเปล่า ลองจัดการดู ลองเคลียร์ทิ้ง ลองจัดเก็บดู และความรู้สึกหนักอกหนักใจหรือความรู้สึกทุกข์ใจ มันจะค่อยๆเบาลงและผ่อนคลายลงค่ะ